สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสอนการสร้างเส้นขนานและวัดมุมภายในกันนะคะ โดยเราจะมีโจทย์กำหนดไว้ว่า ถ้าส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD และมุม BGF กางอยู่ที่ 70 องศา แล้วจงหามุม A มุม B และมุม C ค่ะ โดยที่เราต้องสร้างเส้นขนานให้มา 2 เส้น โดยที่มีมุม BGF กางอยู่ที่ 70 องศานะคะ แล้วหาว่ามุม A มุม B และมุม C กางอยู่ที่กี่องศาค่ะ โดยที่เราจะมีวิธีการสร้างดังนี้นะคะ คลิกที่เครื่องมือส่วนของเส้นตรงค่ะ และสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา 1 เส้น จากนั้นตั้งชื่อจุดว่า A และ B ค่ะ จากนั้นเราจะทำการสร้างจุด 1 จุดขึ้นมาบนส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ และทำการตั้งชื่อว่าจุด C ต่อมาเราจะทำการสร้างส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุด C ค่ะ และมีมุมอยู่ตรงนี้ประมาณ 70 องศาค่ะ โดยวิธีการสร้างนะคะ คือคลิกที่จุด C เมนูการแปลงค่ะ และเลือกระบุศูนย์กลาง จากนั้นทำการคลิกที่จุด B เมนูการแปลง เลือกการหมุนค่ะ ใส่ที่ 70 องศานะคะ จะเห็นได้ว่ามีจุดใหม่ลางๆอยู่นะคะ จากนั้นให้ทำการหมุนค่ะ ก็จะได้จุดใหม่ขึ้นมา 1 จุดนะคะ ตั้งชื่อไว้ว่าจุด B พามก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นไปที่เครื่องมือการสร้างส่วนเส้นตรงนะคะ เลือกเมนูสุดท้ายค่ะ จากนั้นคลิกที่จุด C แล้วคลิกที่จุด B พามค่ะ ก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำให้จุด B พามหายไปโดยการคลิกขวาที่จุด B พามแล้วก็กดซ่อนจุดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้างจุด 2 จุดบนส่วนของเส้นตรงที่สร้างเมื่อกี้นะคะ โดยสร้างข้างบนและข้างล่างค่ะ ต่อมาเราจะตั้งชื่อจุดว่าจุด D กับจุด E ค่ะ ต่อมา เราจะทำการซ่อนเส้นนะคะ โดยการคลิกขวาที่เส้น และเลือกซ่อนเส้นค่ะ จากนั้นเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง DE นะคะ โดยเลือกเครื่องมือการสร้างส่วนของเส้นตรงค่ะ และเลือกเมนูแรกนะคะ คลิกที่จุด D และจุด E ค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนของเส้นตรงสามารถขยับและขยายได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้างเส้นขนานที่ขนานกับส่วนของเส้นตรง AB นะคะ โดยการสร้างจุดอิสระบนเส้น DE ขึ้นมา 1 จุดค่ะ และทำการตั้งชื่อจุดว่าจุด F จากนั้นค่ะ เราจะทำการคลิกที่จุด C และก็จุด F ค่ะ ไปที่เมนูการแปลง ระบุเวกเตอร์ค่ะ จากนั้นให้คลิกส่วนของเส้นตรง AB ค่ะ ไปที่การแปลงค่ะ และเลือกเลื่อนขนานค่ะ โดยส่วนนี้จะเป็นการเลื่อนขนานด้วยเวกเตอร์ค่ะ จากจุด C ไปจุด F กดเลื่อนขนานค่ะ จากนั้นตั้งชื่อจุดว่า จุด G และจุด H ค่ะ จากนั้นเราจะทำการเรียงชื่อจุดใหม่นะคะ ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ โดยที่เราจะทำการคลิกที่จุด A ค่ะ จุด B จุด G จุด H จุด D จุด E จุด C จุด F ค่ะ ไปที่เมนูการแสดงค่ะ เลือกกำหนดชื่อจุดค่ะ และเริ่มด้วยตัว A นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ชื่อจุดตามที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ และเราจะทำการพิสูจน์ว่ามุมที่เราสร้างเมื่อกี้เป็นมุม 70 องศาหรือไม่ โดยการวัดของเราคือการคลิกที่เครื่องมือปากกาค่ะ และคลิกที่จุด G ลากออกมาขวาบนค่ะ จะมีลักษณะมุมออกมา จากนั้นให้คลิกมุมที่เราลากออกมาเมื่อกี้ค่ะ เมนูการวัด และเลือกมุมค่ะ เราก็จะได้มุม BGF ที่กลาง 70 องศาตามโจทย์ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการวัดมุม A มุม B มุม C นะคะ โดยวิธีการเดิมค่ะ คลิกเครื่องมือปากกา และลากจากจุด G ออกมาซ้ายบนค่ะ จุด H ซ้ายล่างค่ะ และจุด H ขวาล่างค่ะ จากนั้นให้คลิกตามมุม A มุม B มุม C ได้เลยค่ะ เมนูการวัดค่ะ เลือกมุม ก็จะได้มุม FGA กลางอยู่ที่ 110 มุม CHE กลางอยู่ที่ 70 องศา และมุม EHD กลางอยู่ที่ 110 ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าเส้นตรงที่ขนานกันจะทำให้มุมเท่าๆกันค่ะ เช่นมุม BGF และมุม CHE ค่ะ ที่กลางอยู่ที่ 70 องศาเท่ากันนะคะ หรือจะเป็นมุม FGA และมุม EHD ค่ะ ที่กลางอยู่ที่ 110 องศาเหมือนกัน มุมแบบนี้เราเรียกว่ามุมแย้งนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งมุม FGA กับมุม BGF มุมแบบนี้เรียกว่ามุมประชิดค่ะ ที่รวมกันแล้วได้ 180 องศา อันนี้ก็จะเป็นการสร้างเส้นขนานนะคะ ที่มีมุมใดมุมหนึ่งที่เขากำหนดให้ เราก็จะสามารถหามุมต่างๆที่เขาให้หาได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ